นำเซตของระฆังวัชระมาให้ได้ชมทดสอบฟังเสียงกัน เริ่มต้นจากหมายเลข 1 นี่เลยค่ะ หมายเลข 1 ใส่หมายเลขไว้เรียบร้อยเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบหมายเลขไหนก็แค่แจ้งมา หมายเลข 1 นะคะ กังวาน นี่วัชระหมายเลข 1 ก็วัชระก็จะวางไว้เป็นเซตคู่กันแล้วกันนะคะ โอเค หมายเลข 2 คมชัดสวยงาม ก้องกังวาน และนี่เป็นวัชระเก้าแฉก งานเป็นงาน white metal ทั้งหมดเลยค่ะ โอเค หมายเลข 3 เร็วไปนิดนึงเนาะ งานส่งตรงจากประเทศเนปาลค่ะ โอเคค่ะ สามเซตนะคะ